สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการอ่านดวงนะคะ โดยรวมของชาวราศีพิจิกในปี 2566 นะคะ เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ อ่านดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทาง สิ่งไหนที่ดีนะคะ ก็เก็บไปเป็นกำลังใจนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็เก็บไว้เป็นแนวทางละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่นะคะ เราจะมาดูดวงกันเลยว่าชาวราศีพิจิกในปี 2566 เนี่ยดวงจะเป็นยังไงบ้างนะคะหญิงจะสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็จะสับไพ่ก่อนนะคะ ได้เดินทางมาจนถึงราศีที่ 11 แล้วนะ อีกราศีหนึ่งนะคะ โอเค เลือกไพ่มา 10 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 แล้วนะ 11 ว่ะ ขอโทษนะจริงจะเบลอ <laughs> 10 ใบนะคะ โอเค เราไปดูใบแรกกันเลยนะคะ ใบที่1นะเป็น1ดาบนะคะ ไพ่1ดาบ ไพ่หมายเลข1เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ใบที่2เนี่ยเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ใบที่3เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ ใบที่4เป็น1ถ้วยนะคะ ว้าว ราศีหลังๆเนี่ยความรักเด่นอะ ใบที่5เป็น Queen of Swords นะคะ ใบที่6เป็น5ดาบนะคะ ใบที่7นะคะเป็นไพ่เดทค่ะ ใบที่8นะคะเป็น King of Cups ค่ะ ใบที่9นะคะเป็น The Moon นะคะ ใบที่10นะคะเป็น The Magician นะคะ โอเค ไพ่ก็แบบว่า มีไพ่ขึ้นมาเตือนเหมือนกันนะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ เราได้ไพ่1ดาบนะคะ1ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มีโอกาสสำเร็จสูง โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ และเป็นไพ่ต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำงานอยู่ต่างประเทศหรือว่ามีแพลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะ โดดเด่นนะคะ ไพ่ใบที่2เนี่ยเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ทับตัวอยู่นะคะ เป็นไพ่เหรียญทับตัวก็ถือว่าโอเคนะ คือดีนะคะ ถึงจะเป็นแค่ไพ่เด็กถือเหรียญก็ตามนะคะ นั่นหมายถึงว่ามันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆในปีหน้านะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนเล็กๆ หรืออาจจะเงินเข้ามาตลอดนะคะ ถึงขนาดจะว่ายังไม่ถึงขั้นร่ำรวยในปีหน้าแต่คุณก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะโดดเด่นเรื่องการเดินทางจริงนะคะสำหรับใครที่ทำงานสายเดินทางนะคะหรือว่ามีแผนที่จะเดินทางเนี่ยก็ถือว่าถูกโฉลกมากๆนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เป็นปีที่เหนื่อยเนาะได้คุยรับสอน เหนื่อยทุกราศีนะคะปี 2565 นะคะแต่ปีพอไปปลายปีมาเนี่ยคุณก็น่าจะรู้สึก flexible มากขึ้นนะคะรู้สึกแบบดีมากขึ้นรู้สึกว่ามันนิ่งมากขึ้นค่อยๆดีขึ้นมานะคะและปีที่ผ่านมาเนี่ยยังคิดว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์เรื่องของความรักได้นะคะถ้ายังไม่เจอเนี่ยปีนี้ก็มีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดีนะคะ ทีนี้พอเข้าเดือนมกราเนี่ย มันจะเหนื่อย กับคนน่ะนะคะอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นที่ทำงานอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะเหนื่อยกับผู้ใหญ่มีปัญหาระมัดระวังการมีปัญหากับผู้ใหญ่ระมัดระวังการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะเพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้คุณจะต้องขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ช่วงเดือนมกราเดือนนี้ไปถึงเดือนมกราเดือน ธันวามกราเนี่ยระมัดระวังอารมณ์นะคะระมัดระวังการมีปัญหาปากเสียงกับคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่นะคะ พอเข้าเดือนมีนานะคะเดือนมีนาเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะอาจจะส่งผลให้แบบคุณต้องมีปัญหาสุขภาพเป็นไข้ติดโควิดอะไรต่างๆนะคะช่วงเดือนนั้นนะต้องระมัดระวังดีๆนะคะ แล้วพอผ่านเดือนมีนาไปได้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นปัญหากับผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันจะหายไปเองนะคะมันจะดีขึ้นไปเองแล้วผู้ใหญ่เนี่ยจะหันมาให้การสนับสนุนคุณมากกว่าที่จะขัดแย้งกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะความเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยจะเข้ามาครอบงำคุณนะในปี 2566 นะคะอาจจะเครียดเยอะนิดหนึ่งนะคะต้องพยายามปล่อยวาง ระวังอาการนอนไม่หลับอาการกังวลอาการเครียดอาการซึมเศร้านะคะ จนไปถึงเดือน มิถุนายนนะคะกลางปีเนี่ยดวงคุณถึงจะเปลี่ยนเริ่มนับหนึ่งใหม่และเป็นไปในทางที่ดีด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเรามีแพลนที่จะทำอะไรนะคะอย่างเช่นการลงทุนนะคะการค้าขายอะไรเงี้ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยหญิงอยากจะให้คุณทำเล็กๆหรือว่า ชะลอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงกลางปีหรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยค่อยมาดูอีกทีว่าเราสมควรที่จะลงทุนหรือว่าจะควรที่จะทำหรือเปล่าเพราะตอนนี้ไพ่มันจะเป็นไพ่เด็กอยู่แล้วก็มันเกิดไพ่แบบที่ไม่ค่อยสวยขึ้นหลายใบเลยนะคะอย่างเช่นไพ่เดทนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กลุ่มงาน กลุ่มอาชีพนะคะกลุ่มอาชีพที่โดดเด่นนะในของชาวราศีพิจิกในปี 2566 เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มงานที่ไปทำต่างประเทศนะคะต่างภาษาหรือว่าทำงานบริษัทต่างชาติเนี่ยโดดเด่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ อาหารของกินนะคะร้านอาหารพวกนี้ก็โดดเด่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารน้ำตาลแป้งขายแบบร้านอาหารรีสอร์ทมินิมาร์ทอย่างเงี้ยโอเคโดดเด่นนะคะแล้วก็วงการแพทย์เนาะหมอผ่าตัดนะคะหมอผ่าตัดหรือว่าอาจจะเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกแบบเชื้อเพลิงนะคะบ่อน้ำมันเปิดปั๊มอะไรเงี้ยนะคะก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะหรือไม่คนที่ทำงานเกี่ยวกับการให้คำปรึกษานะคะกลุ่มคนที่เป็นหมอดูอย่างเงี้ยนะคะก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะนอกนั้นเนี่ยยังไม่ คืองานที่หญิงพูดไปคืองานที่ใช้แบบ ใช้วิชามากกว่านะ แต่การลงทุนเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะถ้าจะต้องลงทุนกับอะไรอยากให้ชะลอไว้ก่อนหรือไม่ก็มาปรึกษาดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะเพราะว่าไพ่เงินขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทีนี้หญิงจะเปิดไพ่อีก5ใบนะคะเพื่อเป็นการ แนะนำหรือว่ามีไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีพิจิกนะคะหญิงก็จะสับไพ่ก่อนนะ บางทีแบบอัดๆอยู่ก็หลุดไปหายไปงง <laughs> เมมเต็ม ซื้อกล้องมาใหม่แล้วแหละ ใบที่1เป็น10ไม้เท้านะคะใบที่2เป็น The Sun โอเคอดทนรอนิดนึงนะคะ ใบที่3เป็น Six of Cups นะคะ ใบที่4นะคะเป็น Knight of Swords นะคะเป็นอัศวินถือดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะก็เป็น The Strength นะคะโอเค ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะ โอเคนะคะไพ่เนี่ยบอกว่าอดทนรออีกนิดนึงสู้ไปก่อนนะคะไพ่10ไม้เท้าเนี่ยคุณอาจจะมีภาระหลายอย่างนะคะอาจจะนู่นนี่นั่นทำให้คุณเหนื่อยกับปีนี้หรือว่าช่วงที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยอาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่มันกำลังจะหลุดไปแล้วนะคะไพ่เดอะซันรออยู่เนี่ยพอเวลาที่มันดีขึ้นอะ จุดเปลี่ยนที่หญิงบอกช่วงกลางปีอะเวลาที่มันจะดีขึ้นมันจะดีขึ้นทุกเรื่องเลยนะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันเนี่ยให้โชคทุกเรื่องรวมถึงความรักด้วยนะถ้าความรักเคยผีบ้ามาก่อนนะคะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นคนรักเก่านะคะมีโอกาสที่จะกลับมานะเพราะว่ามี Six of Cups ขึ้นนะคะอะไรเก่าๆเนี่ยโดดเด่นนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กเนี่ยก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องของการงานการเงินหรือว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยมันอาจจะมาจากฝีมือคุณล้วนๆนะมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆนะคะอาจจะไม่มีคนมาช่วยอ่ะนึกออกไหมก็แบบต้องสู้เอง ใช้แบบความคิดเองคิดเองทำเองหาเองนะคะก็คือ ได้มาจากฝีมือความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองนะคะแต่ข้อดีมากๆเลยเวลาปีหน้าเนี้ยปี 2566 เนี่ยนะคะมีไพ่ The Sun รออยู่กับไพ่ The Magician ในช่วงกลางปีเนี่ยยังไงอะช่วงที่มันจะเริ่มใหม่อะชีวิตคุณจะเหมือนเกิดใหม่เลยพลิกเลยนะคะเพราะฉะนั้นอดใจรอนิดนึงหญิงก็แบบเข้าใจนะว่ามัน อาจจะออกแบบนานนิดนึงอะหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันคุ้มนะคะมันคุ้มมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของแบบ การใช้ชีวิตอะนะคะการทำงานความรัก แต่การเงินน่ะยังไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรอครึ่งปีหลังนะเพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยการเงินยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ก็ผ่านไปได้แหละยังไงมันก็มีไพ่เดอะซันขึ้นนะคะ ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ จริงๆทุกราศีที่หญิงอ่านมาเนี่ยก็ อารมณ์เดียวกันนะ ก็คือไม่ค่อยมีราศีที่แบบโดดเด่นในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะคะ บางราศีก็เหนื่อยมากเลยในปีตั้งแต่ปี 2565 แล้วแหละ จนมาถึงปีนี้นะคะ ก็ถือซะว่า มันเป็นที่เศรษฐกิจเนาะของยุคนี้นะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ แตะลิงก์ด้านล่างมาได้นะคะ หญิงทำลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ ต้องการที่จะ ปรึกษาในเรื่องของธุรกิจ หญิงก็รับนะไม่ได้ ดูเฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ และหญิงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ IG นะคะต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะคะ ถึง YouTube จะไม่ค่อยได้ทำแต่ตอนนี้กลับมาทำแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Comment ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ